ครับ สวัสดีครับ ร้านว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ 14 พฤษภาคม 2566 นะครับ วันนี้ก็อย่าลืมไปเลือกตั้งนะครับก่อนไปเลือกตั้งก็แวะ ชมรถของเราก่อนได้นะครับ แนะนำรถนะครับ คันนี้รถ M7040 ใครหารถใหญ่นะครับ คันนี้ ราคา 445,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ หน้าหลังนะครับ ไปดันกับผ่าน 5 ตาช้างนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ รถแห้ง รถแห้งดีนะครับ ท้ายแห้งๆสถานีตามสภาพราคาก็ต่อรองได้นะครับรถตามสภาพ รถแห้งเจ้าของเก่าพ่นสีมาครับ แต่ว่าตัว เสื้อเกียร์รถสีเดิมหมดนะครับ ยังไม่มีเวลาบิวนะครับ รถพร้อมใช้งาน 445,000 บาทนะครับ รถจดทะเบียนปี 56 คันนี้เป็น L4708 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว DT ปี 56 นะครับ คันนี้ก็รถสวยอีกคันหนึ่งนะครับ รถสวย พร้อมใช้งานนะครับ รถสวยพร้อมใช้ตามสภาพพร้อมใช้งาน ราคาอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ หน้าหลัง 349,000 บาท 349,000 บาทนะครับ คันนี้เป็น 4018 นะครับ รถจดทะเบียนปี 62 นะครับ คันนี้ ราคา 389,000 บาทนะครับ วันนี้ก็จัดโปรโมชั่นลด 10,000 นะครับคันนี้ คันนี้รถสวยเดิมพร้อมใช้นะครับ เป็น 379,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า L3608 SP นะครับ ตัวนี้ 299,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ หน้าหลัง 2 ชิ้น ผานหลังเป็นผานใหม่ตาเพชรนะครับ อันนี้เอาไปทดสอบมานะครับ ก็เลย ไถดีนะครับ 299,000 บาท คันนี้ 4708 ตัวนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ แต่ว่ามี ผุมีราคาก่อนปรับสภาพนะครับ 299,000 บาทนะครับตัวนี้ เครื่องเกียร์ดีโฟวินใช้ได้นะครับ มี ผานไม่สวย รถก็ลงน้ำมาบ้างนะครับ คันนี้299นะครับ ก่อนปรับสภาพนะครับ คันนี้เป็น 45 DI นะครับ ยางหน้าใหม่ยางหลังก็ประมาณ 90% นะครับ เช็คพร้อมใช้งานนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้เก็บสีเก็บสภาพ 285,000 บาท วันนี้ก็จัดโปรโมชั่นลดให้ ตัวนี้ลดให้ 10,000 เหมือนกันเหลือ 275,000 บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ 085-087-6581 นะครับ เบอร์โทร add ไลน์ได้นะครับ คันนี้จะเป็นคูโบต้า L3608 นะครับตัวนี้ติดสติ๊กเกอร์ SP นะครับ คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ คันนี้ปรับสภาพพร้อมใช้งานนะครับ 285,000 บาท ลดให้10,000เหมือนกันนะครับเหลือ 275,000 บาทนะครับ คันนี้ก่อนปรับสภาพนะครับ 250,000 นะครับคันนี้ อุปกรณ์ใบดันกับผานพวนนะครับ คันนี้เข้ามาใหม่นะครับคูโบต้า L3408 DI นะครับตัวนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ รถเช็คโฟวินหน้าให้แล้วนะครับเก็บรั่วซึมด้านหน้า คันนี้ราคาอยู่ที่ ตัวนี้เช็คให้แล้ว 185,000 บาทนะครับ คันนี้ เช็ค ด้านหน้าแล้วนะครับเดี๋ยวด้านหลังก็อาจจะมีรั่วซึมบ้างเครื่องเกียร์ดีนะครับคันนี้ 185,000 บาทไม่มีเล่มทะเบียนนะครับตัวนี้จะได้ใบดันกับผานพวนนะครับราคานี้ คันนี้เป็นยันมา EF 352T นะครับ คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ100,000ตัวนี้ 150,000นะครับมี 150,000 2 คันนะครับคันนี้ 140,000นะครับ รถฟอร์ดก็ คันนี้ สองคันนี้มีทะเบียนนะครับยันมา คันนี้ไม่มีทะเบียนนะครับออกไปซื้อขายให้7610 435,000 บาทนะครับต่อรองได้ สองคันนี้นะครับ22แรงสองคัน คันนี้เป็นฮิโนโมโต้นะครับ22เครื่อง3สูบ ได้ตัวรถกับหางนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับขับได้มีรวมบ้างนะครับ คันนี้เกียร์เข้าได้หมดนะครับ คันนี้ 39,000นะครับคันนี้ก็ 39,000เหมือนกันตัวนี้เป็น อีสกิ22แรงนะครับตัวรถกับหางนะครับราคา 39,000 สองคัน รถเกี่ยว 85,000นะครับ60รองกระสอบ แท็กดีทั้งสองข้างนะครับ ปากคอ อันนี้ปาก ปูเลตมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะตัวเดินเลี้ยวไม่ได้ข้างหนึ่งนะครับก่อนเช็คนะครับ 85,000 คันนี้จะเป็น L34 เหมือนกันนะครับ L34 ก็ยังเหลือหลายคันนะครับ3คันนะครับตัวนี้4คันทั้งรถตักนะครับ ตัวนี้คูโบต้า L3408 คันนี้ 170,000เดี๋ยว คันนี้มีเล่มทะเบียนนะครับ 175,000 บาทนะครับ คันนี้ก็เช็คพร้อมใช้แล้วนะครับจาก 185,000 บาท ลดให้ 10,000 ไปเลยนะครับ 175,000 บาทนะครับคันนี้ อุปกรณ์2ชิ้นเหมือนกันนะครับหน้าหลัง สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ 085-087-6581 นะครับ เป็นนี่คันนี้รถ34ติดตักนะครับ 195,000 บาทนะครับติด วงกีตัก เดี๋ยวขึ้นโครงหลังคาใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ช่างมีน้อยนะครับเวลาทำก็เลยช้านิดนึงนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ 085-087-6581 นะครับ ด้านหลังก็มีพวกอุปกรณ์ต่อพ่วงก็มี ด้านหน้ามีผานพวน ด้านข้างก็มีพวกโรตารี่นะครับ ผาน5 x 24นะครับของ SPK นะครับ 33,500 นะครับ คันนี้รถ6ล้อ ลูกค้าเอามาฝากขายนะครับ คันนี้เพิ่นว่า303,000นะครับรถ6ล้อ เล่มทะเบียนมีนะครับราคาก็ต่อรองได้นะครับเข้ามาดูรถได้นะครับ อันนี้ลูกค้ามาฝากขายจอดขายนะครับ ล้อ ผมก็ไม่ทราบรุ่นนะครับ <laughs> สนใจก็เข้ามาดูรถทดลองขับได้นะครับ ตัวตัดหญ้าพวกโรตารี่นะครับชุดไปดันเราก็มีนะครับ ด้านหลังก็มี รถขุดคูโบต้า2คันนะครับ เดี๋ยวพาไป รถขุดคูโบต้า KX 91.3 2เสานะครับไม่มีลายแยก ตัวนี้ขาย ราคาเบาๆไปเลยนะครับขายขาดทุนเลยนะครับตัวนี้เครื่องเกียร์ดี มี ระบบใช้งานได้ทุกอย่างนะครับตัวนี้ คันนี้ แท็กไม่ค่อยสวยนิดนึงนะครับ คันนี้ขายขาดทุนไปเลยนะครับราคา ขาดทุน 280,000นะครับคันนี้ 280,000ครับได้ ตัวนี้อยู่35นะครับอยู่35ขาย 390,000นะครับตัวนี้ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ